มาแล้ว มาแล้วจ้า ฝนนะจ้า ฝน ฝน โอ้ย ดีนะถึงบ้านก่อนนะ ไม่งั้นเปียกแย่เลยเรา ลมด้วยนะคะ ลมแรงด้วยนะคะ ถ่ายข้างนอกไม่ได้นะคะ เสียงมันดังนะคะ เสียงลมนะคะ เสียงลมแล้วก็เสียงฝน ถ่ายข้างนอกไม่ได้ ต้องถ่ายในบ้านนะจ๊ะทุกท่านจ๋า ดูสิ มองไปเห็นอะไรไหม ไม่มีเห็นอะไรเลย มีแต่เม็ดฝนนะคะ เม็ดเบ้อเร่อเลยจ้ะทุกท่านจ๋า ไม่ธรรมดาเด้ฝนเนี่ย มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย โอ้โห นกบินเข้ารังกันใหญ่เลย เออ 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 โอ้ยเนาะ ฝนตก ฝนตก ให้ดูผ้านี่ ลมแรงมากเกินไปนะพี่น้องจ๋า ดูผ้าทรัมโปลีนเรานะ โอ้โห โอ้โห ธรรมดาที่ไหน แต่บ้านเรามันไม่มีชายคาเหมือน ที่นี่ไม่มีชายคาเหมือนบ้านเราไง มันเป็นที่ว่าน้ำก็ลงท่อเนาะ น้ำก็ลงท่อนี่เห็นไหม เป็นท่อน้ำนะ อ้าว ลูกชายกับเพื่อนเพิ่งจะออกไปจากบ้าน ไม่เปียกหมดเลยเนี่ย ตกแรงขนาดเนี้ย ตกจริงๆ เลยนะ ตัวเขาเนี่ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้โห เสียงลมสุดๆ เลย ถ่ายข้างนอกไม่ได้เลยนะพี่น้องจ๋า ลมแรง ลมแรงนะคะ ลมแรง ถ่ายในบ้านนี่แหละ ไม่แรง ไม่แรงก็นี่ นี่ นี่ ถ่ายในห้องรับแขกนี่แหละจ้ะ หญ้าก็ขึ้นเพียบเลยนี่ เออ ปล่อยมันเถอะ เดี๋ยวหน้าหนาวมันก็ตายหมดแล้วหญ้าเนี่ย เดี๋ยวหน้าร้อนมันก็ขึ้นใหม่ <laughs> ถอนอยู่ ถอนได้ 3 วันขึ้นอีกแล้ว ถอนได้ 3 วันขึ้นอีกแล้ว หญ้าเนี่ย ตกลงมา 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 ให้หน้าตู้โฮม หน้าตู้โฮม หน้าตู้โฮม แม่นบ่พี่น้อง